สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เอส ที โน หนึ่ง โรนัลโดนะครับ อ่า โอ วี อาร์ ร้อย ที่อัพเวล สามสิบ โอ วี อาร์ ร้อยยี่สิบ นะครับ นี่คือ เอส ที โน หนึ่ง นะครับ นี่คือค่าพลังก็ ปรับใหม่หมดเลยนะครับ ต่างจากตัว ร้อยสิบสอง นะครับ ก็มูลค่าก็ตอนนี้ก็เกือบพัน เอ็ม ครับ ประมาณก็ เก้าร้อย กว่าๆนะครับ ก็พลังงานก็ให้มาใหม่ครับ เป็น เก้า หลอดนะ ถ้าเกิดเป็นตัว ร้อยสิบสอง ก็จะเป็น แปด หลอดนะครับ อันนี้ก็ work rate เป็น work rate แบบบอลโลกนะครับ ตัวบอลโลกคือตัวแบบวิ่งทำทางหาช่องแบบคมๆเลยนะครับ วิ่งแบบทำทางแบบดีๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ร้อยสิบสอง มันก็จะยืน มันมันจะยืนรอบอลแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นสูงมาก แล้วก็ไม่ค่อยลงต่ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น work rate สูงกลางถือว่าแจ่มเลยนะครับ อันนี้คือ work rate ที่ดีที่สุดของโรนัลโดนะครับ มันจะมันจะวิ่งทำทางแล้วก็หาช่องให้เรานะครับ ค่าพลังก็ไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ครับ อัพมาเต็มแล้วก็ boost ก็เป็นการทำประตูด้วยบวกสมดุลบวกอะไรพวกเนี้ย อันนี้ค่าพลังพวกเราก็ ทุกคนก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ นี่ครับ อ่า โอ วี อาร์ รวมก็ ร้อยสามสิบแปด ครับ รวม boost รวมอัพอะไรเนี่ยร้อยครับ boost ก็สิบแปด ถ้า boost ยี่สิบ น่าจะ ร้อยสี่สิบ นะครับ ความเร็วก็ ร้อยแปดสิบสาม นะ การยิงเกือบ สองร้อย นะครับ แล้วก็ความคล่องตัวก็ ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ร่างกายก็ ร้อย ร้อยสี่สิบสอง นะ เป็น เป็นจากทีมมัลลิกนะครับ ก็เป็นไอคอนนะครับ นี่ครับ โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันในแรงเหนือว่าโรนัลโดมันมีลักษณะการเล่นแบบไหน มันจะเถื่อนประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์แล้วก็พร้อมการอธิบายด้วยว่า รีวิวว่ามันเป็นแบบไหนมั่ง เล่นแบบไหนมั่ง คุ้มราคาไหม เกือบพัน เอ็ม แล้วนี่คือกองหน้าโนหนึ่งของเกมเลยครับ ผมว่าเป็นโนหนึ่งของเกมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเราไปดูกันครับ โอเคครับ จากที่เล่น มาหลายๆเกมนะครับ
Arrepia, tira dali.
จุดเด่นของโรนัลโดตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่อง ของความเร็วแล้วก็การจบสกอร์
O passe vem por cima.
การหาพื้นที่ว่าง แล้วก็ เอ ไอของมันค่อนข้างที่จะดีครับ
Conduz bem já no campo inimigo.
มันจะหาพื้นที่ว่างหา
Para fazer, para desempatar.
อ่า แล้วก็วิ่งทำทางได้ค่อนข้างที่จะฉลาด แล้วก็ค่อนข้างที่จะโกงเลยครับ นี่ครับ จังหวะนี้มันก็วิ่งฉีก
E um jogo que promete dar um a zero logo no começo do jogo.
แบบโอ้โห วิ่งโคตร ไวเนี่ย แล้วก็คล่องแคล่วว่องไวด้วยครับ เนี่ย โยกทีแบบ เหมือนใช้จอยเล่นนะครับ บังคับ เวลาเราบังคับโรนัลโดเล่นนะครับ
De Bruyne.
มันค่อนข้างที่จะพลิ้ว แล้วก็วิ่งไว
Alan.
แล้วก็แข็งแกร่งครับ
Acelera, ninguém para.
เนี่ยดูโยนมาคือมันหลุดตลอดนะครับ โยนทีนี่กองหลังแทบจะวิ่งตามไม่ทันนะครับ นอกจากจะเป็นน้ำเมา น้ำเมาน่าจะวิ่งตามเบียด เบียดทันอยู่ครับ
E é o segundo dele no jogo.
ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นนี่ค่อนข้างที่จะทิ้งหายเนี่ย จังหวะนี้อยู่ยกตัดตรงมาเนี่ย
A repetição do gol, mano a mano.
คือมันวิ่งตัดหายแล้ววิดิตวิ่งไม่ทันเลยครับ นี่คือจุดเด่นของมันนะคือการวิ่งทำทางที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโกงนะครับ
Oportunista, Caio. Teve. Vem Ronaldo.
จังหวะเลนเช็คอะไรอย่างเงี้ย คือพิ้วเลยครับเลน เช็ค
É para fazer.
แล้วก็การยิงแบบว่าในกรอบหรือนอกกรอบนี่คือโคตรคม ถ้าเกิดมีโอกาสแบบซัดหนึ่งหนึ่งยังไงก็หายครับ
Cabelo e bigode na conta dele, hat-trick é
แบบว่ามันมัน โกงครับ แล้วก็ด้วย work rate ใหม่ของมันเป็นสูงกลางเนี่ยทำให้มันวิ่งหาช่องได้แบบค่อนข้างที่จะโกงเลยครับ
dele. Olha aí.
เนี่ยดูจังหวะนี้ครับ เนี่ยจะให้
Levou a melhor, corta o passe, mata o ataque.
โรนัลโดวิ่งนะครับ ดู ตอกที นี่หาย
Olha o corredor por ali.
เนี่ย วิ่งตามไม่ทันนะครับ เนี่ยดึงแล้วดึงอีกก็ไม่ถึงนะ มือไม่ถึงนะ
Atenção, ainda tem chance.
ดึงแล้วดึงอีกมันคือมันวิ่งโคตรไวเลยครับ speed ต้นแล้วก็ปลายเนี่ยคือวิ่งฉีกหายกองหลังแบบ วิ่งไม่ยังไงก็วิ่งตามไม่ทันนะถ้าเกิดมันได้วิ่งนำครับ ค่อนข้างที่จะโกงเลยครับ จังหวะนี้ เนี่ยดูจังหวะนี้ทำชิ่งนะครับเนี่ยโรนัลโดเลยดูจังหวะมันยิงนอกกรอบนะคือหายเนี่ยในกรอบนอกกรอบนี่คือหายหมดเนี่ยดูดิยิงยิงยังไงก็เข้าอะครับ ถ้าเกิดมีเหลี่ยมแบบว่าว่างๆไม่มีตัวบล็อกนะโดอ้วนนี่ยิงยังไงก็เข้าครับดูดิโคตรโกงอะ
Tá certo que a defesa tinha que ter matado a jogada, mas olha que arrancada, olha a habilidade para passar por toda a defesa.
จังหวะนี้ก็ ล็อกมาง่ายๆครับบังคับแบบนิ่มๆเลยครับดู ยิง ยิงเลียดเสาซ้ายไป ครับ อย่างสวยเลยครับ
E aí foi só marcar.
โอเคครับก็โรนัลโดก็อย่างที่บอกครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็ยิงค่อนข้างที่จะคมเลยครับครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วการหาพื้นที่เนี่ย คือแบบให้ tier แบบ tier S เลยครับ แบบดีมากๆครับ มันมันฉลาดมากๆครับ เอ ไอ ของมันนะครับ การหาพื้นที่แล้วก็การยิงจันจบสกอร์นี่คือแบบแจ่มโคตรของโคตรแจ่มอะนี่คือแบบสมแล้วจะเป็นกองหน้าโนหนึ่งของเกมนี้ครับดูจังหวะนี้ครับดูดิไม่ล้ำหน้าด้วยนะโรนัลโดหาพื้นที่โคตรดีจังหวะนี้ยิงติดนะครับโอ้โหเสียดายจัดอะเนี่ยมันหาพื้นที่ว่างค่อนข้างที่จะฉลาดเลยครับ ยิงโอ้โหยิงไปก็ติดเหมือนเดิมครับ มาดูจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ให้โรนัลโดวิ่งดูเลี้ยงลายแบบพอดีเป๊ะเลยครับแล้วก็ส่งไปเลยครับ วิ่งฉีกครับ ตามไม่ทันครับลูกนี้ต้องปล่อยจอยเลยครับกองหลังนี่ปล่อยจอยเลยไงก็วิ่งตามไม่ทันโดอ้วนอ่ะโหวิ่งฉีกแบบวิ่งฉลาดด้วยนะแบบว่าจังหวะแบบวิ่งดูดิวิ่งเลี้ยงลายแบบฉีกขวาแบบสวยเลยลูกนี้คือแบบนิ่มเลยครับ หวานหวานเลยฮะโอเคดูจังหวะนี้ครับมันก็ยังมีจังหวะหม่งบ้างครับเนี่ยเปิดมามันก็มีหม่งส่วนใหญ่ข้อเสียมันก็คือลูกหม่งครับลูกกลางอากาศครับมันอาจจะไม่ค่อยแบบดีมากก็พอมันก็พอหม่งได้ครับมันพอหาพื้นที่ว่างๆแล้วก็หม่งได้บางจังหวะครับ
Esse é o replay. Foi um belo cruzamento na medida.
แต่จะไม่ทุก จังหวะนะลูกหม่ง
E o cabeceio foi muito bem executado.
มันจะเก่งในเรื่องของบนพื้นมากกว่าครับการเลี้ยงการจบสกอร์อะไรเงี้ยมันจะเก่งครับเนี่ยจังหวะนี้ครับโรนัลโดดูเลยดูเลยความผิวเลนเช็คอู้ลูกนี้ยิงหายได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหยิงเลียดยัดเสาซ้ายเข้าไปครับเลนเช็คเลนเช็คมาสองทีแล้วก็ยิงเลียดเสาซ้ายเข้าได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยดูจังหวะนี้ครับเห็นไหมโยกโยกสองทีปุ๊บแล้วก็
Que pancada!
ซัด
Como ele pegou bem essa bola!
หายเฉยดูดิ
Gol!
เสียบเสาเลยยิงอย่างคมอ่ะดูจังหวะนี้ต่อครับเนี่ยครับต่อกีหายเหมือนกันครับเนี่ยดูบอลนี่เนี่ยแทบจะตามไม่ทันนะฮะเนี่ยยิงเลียดเข้าไปโอ้โหคมครับนี่คมกริบเลยเนี่ยดูความโกงของโรนัลโดครับโอ้โหแบบถ้าใครได้จับอ่ะมันจะเหมือนเราเล่นนักเตะอีกโลกหนึ่งอ่ะมันต้องไปเตะจักรวาลแล้วโรนัลโดเนี่ยโกงจัดอ่ะโอเคครับนี่ครับคือทั้งหมดครับมันผมว่าถ้าเกิดพัน เอ็ม เนี่ยคุ้มอยู่ยังไงก็คุ้มครับตอนนี้ด้วยเงินเฟ้อด้วย
E bateu com categoria.
ค่าเงินแบบว่าจี
Que golaço!
เอ็ม อี เอ แจกเงินอะไรเงี้ยผมว่าเก้าร้อย เอ็ม อ่ะถือว่าถูกถูกเลยมันอาจในอนาคตมันอาจจะราคาตกลงก็ได้นะครับอาจจะตกลงมาสักห้าร้อย เอ็ม แล้วก็ไปหาจัดกันได้ฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยโอ้โหผมว่าคุ้มนะซื้อมาไงก็เก่งอะเนี่ยจังหวะวิ่งอะไรเงี้ยเบียดสกิลสกิลอะไรเงี้ยผิว นะ แบบครบเครื่องอ่ะครับแต่ข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศอย่างเดียว ผมว่าข้อเสียที่มันไม่ค่อยดี ลูกกลางอากาศจังหวะมงอะไรพวกเนี้ยคือมันจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยตึงมากครับ ไม่ค่อยตึงเหมือนตัวกองหน้าตัวอื่นครับ แต่ลูก
Grande
จ่ายทะลุช่อง skill skill อะไรอย่างเงี้ย
Ronaldo Fenômeno.
คือ โคตรเก่งอะเลย
Cara do gol.
ตอกทีหายตอกทีหายอะไรเงี้ย เนี่ยดูดิดูยิงนี่โอ้โหอย่างโกงครับโรนัลโด โอเคครับว่าประมาณนี้ครับถ้าใครแบบชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมาก